ตอนนี้เวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ ค่ะอยากถามพี่ว่าเวลาพี่เดินผ่านโรงอาหารเอซีนะคะเคยได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
อ๋อเคยได้ยินค่ะ
เคยมันคือเสียงอะไรอะคะ
มันเป็นเสียงซ่าๆคล้ายๆแบบวิทยุของยามอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกวอ
อ๋ออืมเคยได้ยินทุกครั้งเวลาที่เดินผ่านหรือเปล่าคะ
ค่ะ ไม่ค่อยค่ะอย่างวันนี้ก็ไม่ได้ยินค่ะแต่ว่า
อ๋อเราเดินผ่านแถวนี้บ่อยไหมคะ
ก็อาทิตย์ละสองครั้ง
อ๋อเราได้ยินทุกครั้งที่ผ่านเดินผ่านหรือเปล่าคะ
ก็ส่วนมากค่ะ
อืม
วิญญาณบาปได้รู้สึกถึงความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จะได้หลาบจำวิญญาณบาปเหล่านี้ได้ก่อกรรมบาปหนาอะไรไว้หรือครับจึงต้องถูกลงโทษในขุมนรกแบบนี้ อาจจะสั่งให้นำร่างวิญญาณบาปมาบอกเล่าด้วยตัวเองก็แล้วกัน ยมเทพขอรับท่าน
ขณะนี้เวลา สามทุ่ม 37 นาทีนะครับ พี่เคยได้ยินเสียงจากโรงอาหารเอสซีไหมครับ
อืมไม่เคยนะครับ
เหรอครับแล้วพี่เดินผ่านบ่อยมากไหมครับ
ก็ช่วงนี้ก็เกือบทุกคืน
อ๋อครับ ครับขอบคุณครับ
บาปสามตนใส่เข้าเบ้าตามเดิม แล้วใช้น้ำสาดให้ฟื้นจากสลบ แล้วให้เล่าถึงอดีตชาติ เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ ว่าได้ก่อบาปสร้างเวรอะไร ถึงต้องถูกลงโทษอย่างนี้ น้องนะอินชา
ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่ม 3 นาทีพี่เคยได้ยินเสียงจากโรงอาหารเอสซีไหมครับ
อ๋อเคยครับ
ครับแล้วเป็นเสียงประมาณไหนครับ
เป็นเสียง วิทยุนะครับ
อ๋อพี่คิดว่าเสียงมาจากวิทยุใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่เคยได้ยินอะไรอย่างอื่นไหมครับ
ก็นั่นก็เป็นเสียงแมวร้องนะ
อ๋อก็คือพี่เป็นคนมาให้อาหารแมวเวลากลางดึกใช่ไหมครับ
อ๋อ
ก็ไม่กลางดึกครับก็ไม่ดึกมากครับก็ประมาณหัวค่ำทุ่มหนึ่ง
อ๋อครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่ม 50 นาทีนะครับ ไม่ทราบว่าเคยได้ยินเสียงอะไรจากโรงอาหารไหมครับ
ก็เคยได้ยินเป็นเสียงแบบ เพลงลูกทุ่งอะฮะแล้วก็มีเสียงสวดมนต์เหมือนแบบเสียงลิเกหรือแบบ มหรสพใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเสียงแว่วๆอยู่ในโรงอาหาร
คุณคิดว่าได้ยินเสียงนี้มาจากที่ใดครับ
น่าจะเป็นวิทยุของพี่รปภนะครับ
อ๋อเคยเห็นวิทยุของคุณลุงยามใช่ไหมครับ
ใช่ครับเคยเห็นฮะ
อ๋อครับ แล้วรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกปกตินะคะเพราะว่าเขาก็คงเบื่อตอนกลางคืนเฝ้าโรงอาหารคนเดียวอย่างเงี้ยฮะ
แล้วกลัวไหมครับ
ก็ถ้าเดินคนเดียวก็กลัวนิดหน่อยฮะแต่ถ้าเดินกับเพื่อนก็ไม่กลัว
อ๋อ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ตอนนี้เวลา3 ทุ่มนะคะ พี่เคยได้ยินเสียงอะไรจากโรงอาหาร SC ไหมคะเวลากลางคืนมาเดินผ่านนะคะ
ก็คือไม่ค่อยเดินผ่านเอเชียเพิ่งผ่านวันเนี้ย
อ๋อเพิ่งผ่านวันนี้เหรอคะอ๋อแล้วเมื่อกี้เวลาผ่านได้ยินไหมคะ
เออไม่ทันฟัง
อ๋อโอเค ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เวลา20:40นะคะอยากถามพี่ว่าพี่เคยได้ยินเสียงอะไรจากโรงอาหาร SC ไหมคะเวลาเดินผ่านตอนกลางคืน
กลางคืนนะครับ อาจจะบางครั้งนะแต่ไม่ได้สนใจมากว่าเป็นเสียงอะไร
อืมแต่ก็ได้ยินใช่ไหมคะแล้วพี่คิดว่าเป็นเสียงอะไรคะ
ครับ ก็อาจจะอย่างที่ตอนแรกบอกไปครับอาจจะเป็นเสียงวิทยุยามหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเราเดินผ่านแถวนี้บ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยครับนานๆทีในตอนคืนนะครับ
ไม่ค่อยบ่อย อ๋อแล้วเวลาเดินผ่านนี่ได้ยินเสียงทุกครั้งเลยหรือเปล่าคะ
ไม่ครับเป็นบางครั้งครับ
อ๋อ ตอนที่ได้ยินเป็นเสียงของอะไรอะคะ
เป็นเพลง
อืบอกไม่ถูกนะครับมันก็เป็นเสียง
เสียงแบบไม่ชัด
ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับประมาณนั้น
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ทั้งหลายเกิดมีขึ้นในใจ จงมีมนสิการพินิจพิจารณาถึงโทษของความชั่วเหล่านั้น ว่าเป็นเครื่องก่อความทุกข์เดือดร้อน ไม่เป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นเป็นต้น แล้วน้อมจิตไปในหิริโอตตัปปะ มีความละอายแก่ใจ ตนเองและมีความเกรงกลัว ความชั่วเสียหายอันจะเกิดมีแก่จิตใจของตน ไม่กล้าทำความผิดเมื่อความชั่วเกิดมีขึ้นก็ไม่ยอมรับไว้ จงละเสีย โด
ตอนนี้เวลา1 ทุ่มนะคะเราเจอพี่อีกคนแล้วค่ะแถวบริเวณโรงอาหารเอสซีค่ะ พี่ค่ะเราอยากถามว่าพี่เคยได้ยินเสียงอะไรแถวแถวโรงอาหารเอสซีไหมคะเวลาเดินผ่านตอนกลางคืนอะไรเงี้ยค่ะ
เสียง
เสียงได้ยินมากไหมคะ
เดี๋ยว เสียงหมายถึงแบบ เสียงปกติหรือว่าเสียงแบบลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงอะไรก็ได้อะแบบเสียงเพลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเสียงขึ้นมา
อ๋อเหมือนเสียงคล้ายๆวิทยุป่ะคะแต่ว่าไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าเดินผ่านก็ไม่ค่อยได้แบบใส่ใจเท่าไหร่อะไรเงี้ยคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยตอนคือมันน่ากลัวก็เลยแบบไม่ค่อยได้
อืม อ๋อ
อะไรอย่างงี้มากมายอะไรอย่างงี้แต่เหมือนใช่เหมือนเขาเปิดวิทยุอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจอะค่ะ
อ๋อ แต่ก็เคยได้ยินใช่ไหมคะ อืมเรารู้ไหมคะว่าใครเปิด
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ เราเดินผ่านตรงนั้นทุกวันหรือเปล่าคะ
ไม่ค่อยอะค่ะ
ไม่ค่อยแต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านเนี่ยก็ได้ยินทุกครั้งหรือว่าไม่
ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ค่อยไปตอนกลางคืน
อืมโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ล้วนแต่กลัวการถูกลงโทษ ในสิ่งที่ทำไป สิ่งตามความผิด ที่เราจะเห็น ตอนนี้เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่ตลอด
ทำให้หาย
คุณทำความผิด
ทำให้จาง และทำให้หายหมดไปในที่สุด
โดยตั้งใจ
ทำไมให้เกิดมีขึ้นอีกต่อไป สาธุชนทั้งหลายผู้หวังประโยชน์แก่ความสุขแก่ตนเองและผู้อื่น สมควรแท้ที่จะปฏิบัติตามกระแสธรรม ดังได้กล่าวมานี้เพราะผู้ปฏิบัติได้เช่นนั้นชื่อว่า น้อมนำตนเข้าไปในคุณธรรมคือปหานสัญญา คือชื่อว่าน้อมนำคุณธรรมหรือปหานสัญญา